สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพี่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ในเรื่องเทคนิคการขายค่ะวันนี้พี่จะมีข้อแนะนำนะคะในเรื่องของการขายค่ะ หลังจากที่เราเปิดร้านกลับมาอีกครั้งนะคะ เราอาจจะต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าลูกค้าต้องการการแนะนำจากพวกเราใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเปิดกลับมาแล้วเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์มากมายเลยค่ะที่เราจะต้องไว้ใช้สำหรับป้องกันตัวนะคะ อย่างแรกที่เราใช้เป็นประจำนั่นก็คือแมสใช่ไหมคะใส่ปิดปากอันนี้นะคะ อันนี้เป็นที่เราต้องใช้ประจำอันที่2ค่ะ Face Shield นะคะ อันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นมานะคะเนาะแล้วก็อีกอันนึงค่ะอาจจะมี เป็นที่กั้นนะคะระหว่างเรากับลูกค้าเป็นพลาสติกขึ้นมานะคะ ซึ่งในเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาหลังที่เราเปิดร้านอีกครั้งหนึ่งทีนี้เวลาในการแนะนำของลูกค้าค่ะมันจะมีพวกนี้มากั้นระหว่างเรากับลูกค้า แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการจำกัดเวลานะคะในการอยู่ภายในร้านนะคะ ว่าอาจจะเป็นไม่เกิน1ชั่วโมงไม่เกิน2ชั่วโมงอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงที่จะสามารถนำเสนอลูกค้าลายให้ลูกค้าได้ในระยะเวลาสั้นแล้วลูกค้าสามารถตัดสินใจเลือกลายที่ราคา สูงในราคาที่เราต้องการนำเสนอให้ลูกค้าขายนะคะ นั่นก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้นั่นก็คือ นะคะ อันนี้ค่ะนี่นะคะแบบเล็บของพวกเรานะคะ วันนี้เนี่ยเรา ลายเล็บของพวกเราเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าเห็นแล้วตื่นเต้นไหมคะ รู้สึกอยากซื้อเลยหรือเปล่านะคะ อันนี้ค่ะพี่เจี๊ยบอยากจะให้การบ้านพวกเราทุกคนนะคะ ในระหว่างที่เราหยุดงานอยู่ตอนนี้ อยากให้เราหาลวดลายอะค่ะที่สวยๆ แล้วลูกค้าเห็นแล้วนะอยากจะควักเงินในกระเป๋านะจ่ายเลย เห็นแล้วแบบตื่นเต้นหัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับนะคะ นั่นแหละค่ะจะเป็นสิ่งที่จะช่วยเพิ่มนะคะ ยอดขายของเราได้มากขึ้นนะคะ วันนี้การบ้านของพวกเราทุกคนก็คือหาลวดลายนะคะที่สวยแล้วก็เหมาะสมกับลูกค้าของเรา อย่างการที่เราจะหาลายที่สวยแล้วก็เหมาะสมกับลูกค้าของเราเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเราหนึ่งก็คือเราต้องรู้จักลูกค้าของเราว่าลูกค้าของเราเป็นใคร ลูกค้าของเราเป็นกลุ่ม อันประเภทไหนนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็น สาวออฟฟิศนะคะ หรืออาจจะเป็นนักศึกษาหรือว่าอาจจะเป็น สาวเปรี้ยวสาวหวานอะไรแบบนี้นะคะ เราอาจจะมีโทนหลากหลาย แล้วก็ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ เพราะนั้นนี่คือเทคนิคการขายวันนี้ค่ะ อยากให้น้องๆไปหาลวดลายนะคะ สวยๆนะคะ เพื่อมานำเสนอให้กับลูกค้า อย่าลืมนะคะว่ากลับมานะคะ เปิดร้านอีกครั้งนึงเนี่ยเรามาช่วยกันทำลายใหม่ๆลายสวยๆนะคะ ให้ลูกค้าเห็นแล้วหัวใจเต้นตึกตักตึกตักและอยากจะควักเงินในกระเป๋าจ่ายให้เรานะคะ วันนี้นะคะ เทคนิคของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะการบ้านไปหาลายสวยๆกันนะคะ